ดูอีกท่อนนึงครับ นิยุโตประกอบแล้วทวเรในประตูโทวริโกชื่อว่าโทวริกะ ผู้ประกอบในประตูหมายถึง คนเฝ้าประตู คนเฝ้าประตูนะ เอถะอุทารเนในอุทรนี้ เอถะอุทารเนในอุทรนี้ โอการาคโมอันว่าโออักษรเป็นอาคม โหติย่อมลงปุเพในเบื้องหน้าวะการะโต แต่ วะอักษร สุเตนะด้วยสูตรอิติว่า มายุนะมาคโมฐาเนอิติดังนี้ เพราะนั้น เราได้เรียนสูตรนี้นะครับได้เรียนสูตรนี้นะ ส่วน ตรงนี้เดี๋ยวค่อยทำตัวรูปทีเดียวเลย อาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาทำตัวรูปตรงนี้ครับมันยากครับ ต้องดูอาจารย์เขาทำตัวรูปนะ อ่ะอีกรอบหนึ่งครับ นิยโต ประกอบแล้วทวาเร ในประตู โทวาริโกชื่อว่าโทวาริกะแปลว่าผู้ประกอบ แล้วในประตูแปลว่าคนเฝ้าประตู เอทะอุทารเนในอุทานี้คือนี่โทริโก โอการาขมวลว่าโออักษรเป็นอาคมโหติย่อมลงปุเพ ในเบื้องแรกวการะโต
จาก
จากวะอักษรสุเตนะด้วยสูตรอิติว่า มายุนะมาขโมฐาเนอิติดังนี้ อาตัดบทครับส่วนนี้มีกี่บท
2 3 4
หนึ่ง สองอยู่นางนะ อยู่นางมาจากอะไรครับ อยู่นางมาจาก อิวนะและอุวนะ แปลงอิเป็น แปลงอิเป็นยะ ก็คือเป็นยุก่อน แล้วลงโยวิพัฒน์ใช่ไหม ลบตั้งอุชื่อระ ใช่ไหมหลังจากอุชื่อระลบโยวิพัฒน์เพราะโยวิพัฒน์ที่ถูกลบแล้วทีข้าอุเป็นอูจะเหมือนภิกขุนะครับนะภิกขุศัพท์นะก็เป็น ภิกขุภิกขโวภิกขู ปุงลิงนะ อาตัดบทครับสูตรต่อมานะ สุดท้ายนะครับเดี๋ยว ค่อยมาต่อพรุ่งนี้ ตัดบทครับมี4บท มาติเอกังปะทังยูนันติเอกังปะทังอาคโมติเอกังปะทังฐาเนติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาควเสนะจตุปาทามิทังสุตันติทัตตพังมาติเอกังปะทังยูนันติเอกังปะทังอาคโมติเอกังปะทังฐาเนติอากังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาควเสนะจตุปาทามิทังสุตันติทัตตพังมาติเอกังปะทังยูนันติเอกังปะทังอาคโมติเอกังปะทังฐาเนติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาควเสนะ จตุปาทามิทังสุตันติทัตตพัง อาจารย์ ฎีกาเนี่ยเขาไม่ให้ตามมามากนะแต่ว่าลูกศิษย์ที่ตามมาเยอะอยู่ สูตรนี้ครับ สามารถวุฒิได้แต่ว่าไม่ วุฒิ ให้ลง อาคมแทน ลง โออาคมกับ เอนะ ดูมาแล้ว นะเท่ากับนะนะ มาดูนะตัดบทแล้วนะ วุฒิอันว่าการทำวุฒิ ยูนาง แห่ง อิวนะและอุวนะทั้งหลาย มาโหติ ย่อมไม่มี เท่ากับนะนะตรงนี้ อย่ามี <laughs> อาขมวลว่า อาคม โหติย่อมลงฐาเนในฐานะ อันสมควร วุฒิอันว่าการทำวุฒิอยู่นางแห่งอิวนะและอุวนะทั้งหลายมาโหติ ย่อมไม่มี อาคโมอันว่า อาคม โหติย่อมลงฐาเนในฐานะอันสมควร เอามาดูนี่ก่อนนะ โทริโกเนี่ย อุทธรณ์นี้ที่เราจะทำตัวรูปกันเนี่ย มาจาก ทวาระกับนิกาปัจจัย คำว่าทวาระก็มาจากทุกับอาระ ในรูปนี้ไม่วุฒิอุที่ทุเป็นโอแต่ให้ลง โออาคมด้วยสูตรว่ามายุนะมาคโมฐานเน ที่เรากำลังจะ ศึกษาต่อไปข้างหน้าเนี่ยนะ แล้วแปลงอุเป็นวะ จึงสำเร็จเป็น โทวาริโกเดี๋ยวเข้าไปดูทำตัวรูปนะ ให้เข้าใจนี้ก่อน แต่ว่าที่จริงอ่ะเขาสามารถ ทำวุฒิได้ไหมถ้าเห็นแบบนี้ทำวุฒิได้ไหม ฟิล ถ้าเห็นแบบนี้ทำวุฒิได้ไหม แต่ว่าเวลาเขาเป็นปกติอ่ะ มันกลับเป็นรูปนี้ครับ เข้าใจไหม ถ้าเป็นรูปนี้ทำได้ไหมเพียด มีสระไหม ไม่มีแต่ถ้าเป็นรูปนี้ล่ะ เวลาปกติเขากลับเป็นรูปนี้แล้วก็ไม่มีสูตรทำด้วย กลับปกติปุ๊บเป็นรูปนี้ทันทีเลยเป็น ทุกับอาระสิ ทีนี้ มันอยู่ในฐานะที่วุฒิได้ไหม ได้แต่ว่าท่านไม่วุฒิครับ ให้ทำการลงโออาคมแทนด้วยสูตร มาอยู่หน้ามาขโมถา เน หลังจากนั้น แปลง อุเป็นวะด้วย วหมูสถานตา นางไป ก็นำประกอบนะ เดี๋ยวท่านจะบอกนะว่ายังไงนะบอกถ้าวุฒิอุที่ทุเป็นโอตามปกติก็จะไม่รู้เป็น โทอาริกะเดี๋ยวก็งงอีก วุฒิได้ไงอาจารย์ เพราะนั้นไปดูรูปศัพท์ก็จะรู้ และไม่สามารถจะแปลง ขอโทษและ ไม่สามารถจะลงวะเป็นอาคมได้เนื่องจากว่ามีสูตรกำหนดนะ ตัวนี้ คือหลังจากลง โออาคมอ่ะมันก็สามารถแปลงอะไรครับแปลงอูเป็นวะได้ใช่ไหม แต่ถ้าวุฒิอูเป็นโอเลยอ่ะ จะไปลงได้ไง ไม่มีสูตรกำหนดไง แต่ว่าถ้าหาสูตรทำได้หมดแหละ ไม่แน่นะคัมภีร์อื่นก็อาจจะ ทำแนวอื่นนะ เพราะนั้นเข้าใจแล้วนะ นี่มาดู วิเคราะห์ก่อน คำว่าทวารหรือประตูเนี่ย วิเคราะห์ว่าทเวชนาเอถะอารันติคัจฉันติวัตติติทวารังทเวชนาอันว่าชนทั้งหลายสอง อารันติคัจฉันติปวัตตันติย่อมเป็นไป เอถะฐาเน ในที่นี้อิติเพราะเหตุนั้น เอตังฐานังอันว่าที่นี้ ทวารัง ชื่อว่าทวาระแปลว่าเป็นที่ ดำเนินไปแห่งชนสองคน ก็คือ คนหนึ่งเข้าคนหนึ่งออกนะ เพราะนั้น ทุกับอาระนะ นี่ทุกับอาระนะครับ ทีนี้มาอีกวิเคราะห์หนึ่งอธิกรณสัตถะเหมือนกันทเวกิจานิอารันติ คัจฉันติปวัตตันติเอถาติทวารังทเวกิจานิอันว่ากิจทั้งหลายสองอารันติคัจฉันติปวัตตันติย่อมเป็นไปเอถะ ฐาเน ในที่นี้อิติเพราะเหตุนั้น เอตังฐานังว่าที่นั้นทวารังชื่อว่าทวาระ แต่ว่าเป็นที่ ดำเนินไป ของกิจทั้งสองก็คือ กิจของคนเข้ากิจของคน ออกไง <laughs> ตรงนี้มุ่งถึงกิจนะแต่ว่าก็อาศัยใคร อาศัยคนนั่นแหละเหมือนเดิมมาแล้ว เพราะนั้น ไอ้ที่เป็นที่เข้าออกของ คนสองคน นะ ก็ชื่อว่าประตูนะครับประตูนะ เพราะนั้น ตัวนี้เราพอเข้าใจนะส่วนตัวนี้ก็ไม่ยากนะ ยูนางก็มาจากอีกับ นะครับ กับอุนะไม่อูนะครับ นี่ อิจาอุจายู จบนะครับที่เหลือก็ค่อยว่ากันนะไปดูเองนะ อ่านดูสูตรนี้ครับ แต่ตรงนี้ นิดนึงนะ นี่ ทวาระเนี่ย สามารถ นะ ประกอบกับนิยุตตศัพท์ใช่ไหม ซึ่ง นิยุตตศัพท์เนี่ย เป็นกตุ สาธนะก็ได้หรือเป็น เหตุกรรม นะเหตุกรรมนะแต่ตัวเป็นกรรมสาธนะนั่นแหละ เพราะฉะนั้น เวลา แปลก็แปลว่าอะไร ให้ประกอบ ให้ประกอบนะ ผู้ถูกให้ประกอบที่ประตูคือ คนเฝ้าประตูแต่ว่าถูกใช้ นะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะ เขาแปลว่าการให้ประกอบเนี่ย มันภาวะยังไงเนาะ เดี๋ยวไปดูอีกทีมันการเกินแล้ว บางทีก็อาจจะพลาดได้ แต่ว่า ให้ประกอบเดี๋ยวลบออก เดี๋ยวเข้าใจผิดนะว่าท่านเข้าใจผิดเลยไหม เห็นไหมอะไรเนี่ยฟิวเอ้ย เข้าใจป่ะ จะแปลได้ยังไง มันเป็นวิเศษณะนี่เป็นวิเศษณะเนี่ยคุณเนี่ย แต่ว่าตาปัจจัยมันเป็นภาวะได้ไหม เหตุภาวะยังมีเลย ว่างั้นน่ะ ใช่ไหมเคยเจอไหมเหตุภาวะน่ะ เพราะนั้นไอ้อย่างเนี้ยไม่เอาเดี๋ยวเอาออก งง อ่ะพอละ เป็นวิเศษณะมันเป็นการได้ไง <coughs> แล้วไม่เป็นอัสสติตทิศด้วย มาดูนะครับแปลนะครับ สูตรนี้นะ มาอยู่นะมาขโมฐาเนอุทิอันว่าการอุทิอยู่นางแห่ง สระอิวนะและอุวนะทั้งหลายอ่านทั้งหลายนะครับ มาโหติย่อมไม่มีอาคโมอันว่า อาคมโหติย่อมลงฐาเนในฐานะอันสมควรนะครับ ฐานะสมควรนะ ตัวนี้ก็แปลยกศัพท์ก็อย่างนี้ถ้าวูหารถาล่ะ ง่ายเลยยาวุธิ สระอิวนะระอุวนะและให้ลงอาคมในที่สมควรไหม ตัวนี้เป็นสูตรนี้เป็นปฏิเสวิธิและอาคมวิธิสูตร ไอ้ตรงนี้นะที่ท่าน รวบรวมใจความของสูตร เขียนคล้ายๆกับวุติไหม นี่มาดูสำนวนเนี่ยสำนวนนะ ว่า ในอุทธรณ์นี้ ให้ลงโออักษรเป็นอาคมหน้าว่าอักษรเนี่ย ว่าอักษรของอะไร ของโทรศัพท์นะด้วยสูตรว่ามาอยู่หน้ามัคคโมถาเน ตัวนี้ก็ไม่ยากนะให้ดูเองครับมีสองในนะ เพราะฉะนั้นเวลาในนัยยะของฎีกาใหม่เขาอธิบายมาศัพท์เนี่ยในสูตรอ่ะ เราสามารถแปลได้สองนะ มาเท่ากับนะ โหตินะ หรือ นะ กาตับพาไอตัวนี้เป็นลิงอะไร เขาให้เป็นอิทธิลิงนะ ที่จริงอีปัจจัยมันเป็น ปุงลิง กับอิทธิลิง สันธิอ่ะ เห็นสันธิไหม สันธิเป็นลิงอะไร ถามเป็นลิง ผมถามลิง มันเป็นได้สองลิงถ้าสนธิแปลว่าการเชื่อมเป็นปุงลิง ถ้าปฏิสนธิเป็น อิทธิลิง อาจารย์นะ ตรงนี้เป็น อิทธิลิง เอามาดูคำแปลนะครับ คำแปลของสูตรนี้ตามคัมภีร์นี้ไม่เหมือนกับคำแปล สูตรที่กล่าวไว้ในรูปสิทธินะ เพราะว่า ถ้ารูปสิทธิอนุญาต อาทิสรานังสเนจะ และวาสับติดตามมาสู่ นะ สูตรนี้นะครับจากสูตร อะไร วุธาทิสรสะวาสังโยคันตสะสเนจะ ตรงนี้เปลี่ยนวิพัฒน์เข้าใจไหม เขาเปลี่ยนวิพัฒน์นะ ไอ้ตรงนี้ ผมก็ไปดูไม่มีนะฟิลเดี๋ยว อาจจะพลาดเข้าใจไหม ไอ้ตรงนี้เขาเปลี่ยนวิพัฒน์เขาอาจจะก๊อปมานะ เสร็จแล้ว ต้องเป็นวุธาทิสรสะเนาะ แต่ฎีกาใหม่ ของเราที่แปลนะแปลสั้นๆครับโดยให้ ฐาเน ตามมาสู่สูตรนี้เท่านั้นพอละจบ ง่ายดีครับ เพราะนั้นถ้ารู้สึกที่ก็จะแปลเยอะแปลเยอะนะ นั้นไปดูเอานะ ท่านแปลไงนะ <coughs> นอกจากนั้นครับในฎีกาใหม่ข้างต้นก็อธิบายนี่ คำว่าอยู่นางใน อิ ว่าเป็นอิวนุวันนานังนะ หมายถึง อิวนะและอุวนะใช่ไหม อิกับอุไง แต่ว่าอะไรมันหายไป วันนะหายไป เรียกว่าอะไรโลปะ อันตะโลปะ อันตะโลปะ เราแปลก็คืออิวนะและ อุวนะไง เห็นยัง นี่ เขาเรียกอันตะโลปะ ลบที่สุดไง <coughs> อะไรนะ รูปัสสะ รูปัสสะ พะโว ใช่ไหม รูปัง พะโวนะภพรูปาสะ แห่งรูปคือรูปภพแหละรูปังชื่อว่ารูปะว่ารูปภพ อะไรหายไป สับหลังหายไปแล้วอันตะโลปะ อ่ะไม่เป็นไรนะครับไม่เข้าใจก็เดี๋ยวให้งงไปก่อนนะ ดังนั้น ตามความเห็นนี้จึงแปลง สระทั้งสี่เสียง เป็น A กับ O ครับนี่สี่เสียงคือ E E U U นะ อาจารย์ก็อธิบายนะมาดูครับสูตรนี้ เป็นปฏิเสธวิสูตรใช่ไหมห้ามการวุฒิ อิเป็น A อุเป็น O ในที่มีณนุพันธ์ ปัจจัยนะ และวุฒิ ลง อาคม คือ A และ O เช่น <coughs> โทวาริโกครับ ไอ้ตรงนี้มันเกินไปอ่ะไว้ก่อน ก็คือส่วนนี้ห้ามวุฒิแต่ให้ลง เอาคมแทน ในฐานะสมควร รู้เขาว่าทวเรนิโตโทริโกผู้ประกอบในประตูชื่อว่าโทริกะนะครับ ที่จริงแล้วคำว่าโทระ ศัพท์เดิมจากทุอาระนะเมื่อทำปกติเป็นอย่างนี้เลยนะ เพราะนั้น ถ้าคุณไปเพ่งศัพท์นี้ปุ๊บ จะวุฒิยังไงอาจารย์ ไม่มีที่วุฒิแต่ว่าพอทำเป็นปกติปุ๊บมันจะมีอย่างนี้ทีที่ผมบอก คราวแรกนี่แหละที่ให้มันมึนก่อนครับนี่ก็เข้าใจแล้วเดี๋ยวเข้าใจทีในตอนทำตัวรูป จึงห้ามทำวุฒิสระอุที่ทุเป็นโอ นะถ้าวุฒิเป็นโอแล้วก็จะลงวะเป็นอาคมไม่ได้นั่นเองนะ จึงต้องลงโอเป็นอาคมท้าย ท้าอักษรแล้วแปลง อุเป็นวะเมื่อนำวะไปประกอบกับสระอาหลัง ก็สำเร็จรูปเป็นโทวริโกนะ ทีนี้ เวลาเขาบอกอ่ะ เขาบอกว่าไงเดี๋ยว โอการาขโมอันว่า โออักษรเป็นอาคมโหติย่อมลง ปุเพในเบื้องหน้าวะการะโต จากวะอักษรวะอักษรมาก่อนมาหลัง มาหลังอ่ะ ทฤษฎีก็บอกให้ลงข้างหน้าแต่ว่า แปลงทีหลังปฏิบัติแปลงทีหลังอ่ะ คือว่านัยยะนี่คือให้เราเข้าใจได้ง่ายเฉยๆนะ ว่าโอมอยู่ข้างหน้า ข้างหน้าวะครับ เข้าใจไหม จบเลยนะ ขออาจารย์ตรวจนี่ไหมทำตัวรูป เดี๋ยวพี่การบ้านนะไปทำมานะ <coughs> ช่วยกันทำมาหากินนะ ผมคนเดียวไม่ไหวหรอกท่าน ไม่นั้นผมว่าแย่แล้ว อ่ะมีนะ มีไหม ของอาจารย์เขาเป็นวาระว่ะ <laughs> นี่ของอาจารย์ นี่ของอาจารย์ดีกว่า ไม่นั้นมันไม่ได้ครับ แต่ไม่เป็นไรนะถามว่าผิดไหม เร็ว อาจารย์ผิดไหมไม่ผิดนะท่านอย่าไป ว่าครูอาจารย์นะบาปกรรมนะครับ บอกให้นะ ไม่ผิดแต่ว่า ผมจะได้ความรู้เพิ่มเพราะอะไรวะ มันได้หลายในไง แสดงว่าเขาตัดคนละอย่างกัน ผมบอกให้นะเดี๋ยวเรายังไม่เจอครับของพม่าเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาข้อสอบให้ดู เด็ดๆเลยนะ และฟิลก็จะมี ก็เรียกว่าตาพิเศษครับ กว้างมากเลยเนี่ย <coughs> เห็นท่านนันไหม ท่านนันเนี่ยเขารอบด้านหมดละได้หลายภาษาเดี๋ยวสิงหลเดี๋ยวพม่าเดี๋ยวอังกฤษใช่ไหม เอาหมดแหละ นะแต่ว่าก็เท่าที่ได้นะไม่ถึงกับอันนี้หรอกตรงนี้มาดูนี้ <coughs> ท่อนที่ <coughs> ทำตัดทิศนี่ ตั้งวกยะทวรยุโต ผู้ประกอบแล้วในประตูอิติยเถในอาจนี้ลงนิกาปัจจัยท้ายทวารศัพท์ด้วย ตามะทีเต เตนะ กตาทิสันนิธานะนิโยคะสิปะพันดะชีกเถสุจะ ลบวิภัตทั้งหลายด้วยเตสังวิภัตติโยโลปาจะเป็นปกติด้วยปกติจาสะสรันตัสสะ <coughs> นี่เป็นงี้แล้วนี่ เห็นนะ ชัดเจนนะ <coughs> นะเขาบอกว่าคำว่าทวระกลับเป็นรูปเดิมคือทุอาระ โดยไม่มีสูตรทำตัวรูป ตามสูตรของ กัจจนไวยากรณ์ครับถือว่ารู้กันเองโดยใน จบเลยนะแล้วเสร็จแล้วก็ ลบ นิยุตตศัพท์ด้วยวุตฐานะมัปปโยโคลบนะอนุพันธ์ด้วยเตสังโนโรปังแยกพยัญชนะ <coughs> นะออกจาก เดี๋ยวก่อนแยกพยัญชนะออกจากสระด้วยปุพพมาโทติตามาสรังสเรนะวิโยชเยตัวนี้ลบไปแล้ว ลบตัวนี้เนี่ยแยกตัวนี้นะ ไม่วุฒิ แต่ลงโออาคม ท้ายทะด้วยมาอยู่นะมาขโมฐาเน นะ เพราะสระหลังแปลงอุเป็นวะด้วยวะโมทุทานตานัง แล้วก็ทำการแยกลบรวมนะสำเร็จรูปเป็นโทวาริโก โทวาริโกนะ <coughs> อ๋อตรงนี้โทวาริกะเฉยแยกลบรวมแล้วก็ลงวิภัตเลยนะ แล้วก็ สำเร็จเลยนะ เอาสั้นๆครับ <coughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฟิวไปทำรูปนี้มาชัดๆหน่อยนะเขียนให้แจ๋วๆหน่อย ผมมีอยู่แล้ว มีคอมแล้วใช้งานได้เก่งครับ เขียนนะ ส่วนวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนรู้แล้วก่อนนะ ผมเจ็บคอ ผมค่อยมาทำตัวรูปครับ มันไม่ได้นะ อ่ะสมควรแก่เวลานะครับ